อ่านะครับ เวลาเราทำข้อมูลตารางเยอะๆ สิ่งที่เราต้องการนะครับ รู้นะครับ เวลาส่วนใหญ่เราก็ต้องการรู้อะไรบ้างครับ ในในมีข้อมูล เอ้ยรถอยากรู้อะไรบ้างครับ เช่นอะไรบ้างกำไรอันนี้คงบอกไม่ได้ครับ บอกว่ารถคันไหนขายดี ยี่ห้อไหนขายดีใช่ไหมครับอ่าถ้าเราทำตารางบันทึกว่ารถขายแต่ละคันแต่ละเดือนเท่าไหร่เนี่ย เราอยากรู้ว่ายี่ห้อไหนขายดีไหมครับอ่านะครับอ่าบางบางบางที่บางบริษัทก็ต้องการรู้นะครับ ในข้อมูลนี้เราจะทำยังไงครับ ถึงจะรู้ว่าข้อมูลนี้ยี่ห้อรถอะไรขายดีนะครับ เราก็ต้องมาทำกับข้อมูลครับ ใช้ Excel ช่วยนะครับนะครับ เนื่องจากว่าข้อมูลตัวนี้เป็นข้อมูลดิบนะครับ เพื่อไม่ให้ไปรบกวนข้อมูลพื้นฐานนะครับ เราก็ต้องไปทำกับข้อมูลชุดอื่นๆนะครับ ดังนั้นเราจะใช้การ copy อ่า copy อะไรครับ copy sheet ก่อนนะครับอ่าเพื่อที่จะเวลาผิดพลาดอะไรนะครับ ข้อมูลชุดนี้จะได้กลับมาใช้อีกนะครับ เวลา copy sheet ทำยังไงครับ ให้นิสิตยกเลิกก่อนครับ ยกเลิกไอ้หน้าต่างพวกนี้ก่อนนะครับ เพราะเดี๋ยวมองไม่เห็นครับ ยกอ่ายกเลิกพวกเส้นเส้นแบ่งหน้าต่างนะครับ เราจะเห็นชื่อชีตนะครับนะครับ ดึงออกครับ คลิกไปด้านบนหรือด้านล่างก็ได้ หรือคลิกไปด้านซ้ายด้านขวาก็ได้ หน้าต่างจะปลดล็อกออกมาจากการตรึงเซลล์นะครับ ใครไม่อยู่ในสภาพนี้ยกมือครับ ใครหน้าต่างไม่อยู่ในสภาพนี้ยกมือครับเอาออกครับอ่าหรือบางคนไปที่มุมมองก็ได้ครับ มันมันจะมีคำสั่งไม่ตรึงเซลล์ครับนะครับอ่าไม่ตรึงเซลล์นะครับอ่าไม่แยกหน้าต่างนะครับอ่าไม่ตรึงแนวนะครับอ่าคล้ายกันนะครับ ใครไม่อยู่ในสถานะนี้ยกมือครับอ่าหน้าต่างเหมือนของผมนะครับ คราวนี้นะครับ เวลาเราทำตารางกับข้อมูลนะครับ เราไม่ควรจะผมแนะนำเลยครับ ห้ามยุ่งกับข้อมูลดิบ ห้ามยุ่งกับข้อมูลที่เป็นตัวข้อมูลที่เราได้มานะครับ พยายามทำในชีตอื่นนะครับ ดังนั้นเวลาจะทำชีตอื่นเราก็ทำการคัดลอกครับ ให้นิสิตเลื่อนเมาส์มาที่ intro ศูนย์ห้า ซึ่งเป็นชื่อชีตนี้ครับนะครับ เลื่อนเมาส์มาที่ intro ศูนย์ห้า นะครับ คลิกขวาครับ คลิกขวาดูครับ ใครไม่เห็นยกมือครับ ไม่มีเมนูลัดเหมือนของผมยกมือนะครับ คลิกขวา สิ่งที่เราต้องการคือย้ายหรือคัดลอกครับ ย้ายหรือคัดลอกนะครับอ่า คลิกไปครับ มันจะเกิดหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ อืม เขาบอกว่าเราจะทำอะไรย้ายไหมหรือคัดลอกครับ ถ้าเราย้ายไปไฟล์อื่นนะครับ มันก็จะถามชื่อว่า อ่า มีให้มานะครับ เป็นชีตงานใหม่ไหมหรือชีตนี้นะครับ แต่เราต้องการทำในชีตนี้แหละนะครับ ก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงมันครับ ก็เป็น Excel สิบแปด นี่แหละนะครับ ส่วนไอ้ที่สำเนาจะย้ายไปอยู่ส่วนไหนอื่นไหมไม่นะครับ เราต้องการสร้างสำเนาครับ ให้ติ๊กสร้างสำเนาก่อนนะครับ ให้ติ๊กสร้างสำเนาครับ อ่า ติ๊กแล้วนะครับ อ่า คนไหนยังไม่ติ๊กยก อ่า ก็ติ๊กนะครับ ติ๊กแล้วทีนี้จะให้ไว้ตรงส่วนไหนครับ เอาไว้ใกล้ๆมันแหละนะครับ ก่อนแผนงาน อ่า ศูนย์หก แล้วกันครับ คลิกไปที่ชีตศูนย์หกครับ เพื่อให้มันสร้างสำเนา อ่า ระหว่าง ห้า กับ หก นะครับ ก็ตอบตกลงครับ โอเค เราจะได้ดูชื่อชีตปัจจุบันที่เราทำงานอยู่ครับ intro ศูนย์ห้า วงเล็บสอง นะครับ เป็นไฟล์ที่สำเนาขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดเราทำผิดพลาดข้อมูลกับตัวนี้ เรายังสามารถกลับไปใช้ intro ศูนย์ห้า ได้นะครับ ข้อมูลไม่ได้หายไปไหนนะครับ ดังนั้นตัวนี้ก็จะเป็นไฟล์ที่คัดลอกมาเพื่อจะทำงานนะครับ เวลาทำงานบางครั้งเป็นไงครับ ตัวเลขข้างล่างมันเป็นผลรวมนะครับ อ่ะ ทีนี้ให้นิสิตมาดูข้างล่างนะครับ คลิก Ctrl และชี้ลูกศรชี้ลงมาข้างล่างครับ นะครับ คลิก Ctrl และลูกศรชี้มาข้างล่างนะครับ ผมเลื่อนเมาส์มาเพื่อให้นิสิตข้างหลังไม่มองเห็นนะครับ จะเห็นว่าผลรวมข้างล่างเป็นไงครับ เป็นผลรวมที่สร้างจากการคำนวณนะครับ ถ้าเราทำข้อมูลเรียงข้อมูลหรือว่ากระทำกับข้อมูลบางครั้ง ตัวเลขมันจะเพี้ยนไปนะครับ ให้นิสิตทำการเปลี่ยนให้มันเป็นตัวเลขจริงๆนะครับ อย่าเป็นสูตรคำนวณนะครับ วิธีเปลี่ยนก็คืออะไรครับ ให้นิสิตไปเลือกที่ B เท่าไหร่ครับ สี่สิบห้า ครับ บี สิบ สิบห้า ใครไม่อยู่ที่ช่อง บี สี่สิบห้า ยกมือครับ จากนั้นคลิกนะครับ Control Shift นะครับ แล้วก็กดลูกศรชี้ไปทางด้านขวามือครับ กด Shift Control นะครับ แช่ไว้แล้วกดลูกศรชี้ไปทางด้านขวามือครับ ต้องกด Shift กับ Control ค้างไว้นะครับ แล้วกดลูกศรชี้ไปทางด้านขวามือครับ มันจะเป็นการเลือกเซลล์นี้ทั้งแถบครับ ใครไม่อยู่ในสถานะนี้ยกมือครับ ได้นะครับ ใครทำไม่ได้ยกมือครับ จากนั้นทำการคัดลอกครับนะครับทำการคัดลอกครับ ไปที่หน้าแรกนะครับ คัดลอกครับ เมนูคัดลอกอยู่ข้างบนนะครับ นะครับ อ่า ครับ คัดลอกนะครับ นะครับ แล้วทีนี้ให้นิสิตมาที่ บี สี่สิบห้า ครับ บี สี่สิบห้า คลิกหนึ่งทีครับ แล้วคลิกขวาครับ คลิกขวาครับ อ่า วางแบบพิเศษครับ ให้เลือกวางแบบพิเศษครับ เราจะวางเฉพาะค่ามันครับ ไม่วางสูตรนะครับ มันก็จะมีถามบอกวางแบบไหนนะครับ เราจะเอาค่าครับ ครับ ให้มันเป็นค่าไม่เอาสูตรคำนวณครับ ตกลงครับ ตกลง อ่า คราวนี้นะครับ ถ้านิสิตคลิกไปตรงที่ บี สี่สิบห้า อีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นไงครับ เป็นตัวเลขหรือยังนะครับ ดูแถบสูตรครับ เป็นตัวเลขเฉยๆใช่ไหมครับ ไม่ใช่สูตรคำนวณคือผลลัพธ์ของอ่าข้อมูลจากข้างบนนะครับ คราวนี้เราพร้อมที่จะกระทำกับตารางแล้วครับ ก็คือการเรียงลำดับว่ารถยี่ห้อไหนขายดีที่สุดนะครับ อ่า เราจะเรียงยี่ห้อไหนขายดีที่สุด จะเรียงเดือนไหนครับ โอ้โห ครั้งจะเรียงเดือนทุกเดือนมันก็คงไม่ได้ครับ แต่ละเดือนบางทีมันอาจจะเดือนนี้ยี่ห้อนี้ขายดี อีกยี่ห้อหนึ่งอาจจะขายดีกว่าในเดือนหนึ่งสลับกันไปนะครับ ดังนั้นเราจะต้องอ่าทำการรวมตัวเลขสักตัวหนึ่งขึ้นมาก่อน เพื่อที่จะเป็นตัวดัชนีในการเรียงลำดับนะครับ ให้นิสิตนะครับ เลื่อนกด Control แล้วก็ลูกศรชี้ไปทางด้านขวานะครับ แล้วก็กด Control ลูกศรชี้ไปทางด้านบนครับ เราจะมาหน้าต่างประมาณนี้ครับ หรือไม่ก็เลื่อนเมาส์มาที่ บี เค หก ครับ เลื่อนเมาส์มาที่ บี เค หก ครับ ใครทำไม่ได้ยกมือครับ นะครับ เลื่อนเมาส์มาที่ บี เค หก นะครับ อ่า จากนั้นก็คลิกครับ นะครับ ที่ บี เค หก แล้วก็เลื่อนเมาส์มาที่ผลรวมครับ เราจะลองรวมตัวเลขทั้งหมดดูครับว่าผลรวมทั้งหมดของรถแต่ละคันที่ขายได้ตั้งแต่ปี สองพัน เท่าไหร่ เออ นั่นแหละ <laughs> รวมทั้งหมดแล้วรถยี่ห้อไหนขายดีนะครับ ให้นิสิตคลิกที่ผลรวมนะครับผลรวมอัตโนมัตินะครับ ถ้าคลิกไปตัวตัวนี้นะครับ ผลรวมอัตโนมัติมันจะซ้ำให้ครับ คลิกหรือยัง คลิกหรือยังครับ คลิกตัวนี้ครับ คล้ายๆตัว E นะครับ ซิกมานะครับ คล้ายๆตัว E นะครับ ทีนี้มันจะซ้ำมาตั้งแต่ บี หก จนถึง บี เจ หก นะครับ อ่า บี หก นี่เป็นอะไร เดี๋ยวดูก่อนนะครับ เวลารวมก็ต้องดูด้วยครับ ถึงมันจะรวมให้อัตโนมัติ แต่ว่าเป็นไงครับ ถ้ารวมผิดให้มันก็จะผิดไปด้วยนะครับ โอเค ถูกต้องครับ อ่า B เริ่มตั้งแต่มกรานะครับ ปี สองพันแปด นะครับ ถูกต้องแล้ว Enter ครับ อ่ารถยี่ห้อนี้ขายไปร้อย ร้อยสิบสองคันนะครับ ร้อยสิบสองคัน อ่า ทีนี้เวลาเราเป็นไงครับ รวมก็คัดลอกสูตรได้ครับ เป็นการผลรวมธรรมดา ดับเบิลคลิกครับ นิสิตอย่าลากนะ เพราะว่าตารางนี้มันใหญ่ครับ อย่าลาก เพราะใช้เวลานานให้ดับเบิลคลิกเอาครับ มาที่เซลล์นี้นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกครับ อ่า เอาละ ทีนี้เราได้แล้วจำนวนยอดขายรถรวมทั้ง ทั้งทุกยี่ห้อนะครับ อืม คราวนี้นะครับ เราจะมาเรียงลำดับแล้วนะครับ ใครไม่อยู่ตรงนี้ยกมือครับ ใครไม่อยู่ตรงนี้ยกมือครับ อย่าลืมนะครับ เราอยู่แถว บี เค ครับ จำไว้นิดนึงนะครับ บี เค เราจะใช้แถวนี้ในการเรียงลำดับว่ารถยี่ห้อไหนขายดีนะครับ บี เค ครับ บี เค นะครับ จากนั้นนะครับ ตอนนี้เราเลือกข้อมูลแล้วนะครับ ว่ารถยี่ห้อไหนขายดีนะครับ จากนี้เราจะทำการเลือกข้อมูลทั้งหมดนะครับ อ่า กด Ctrl แช่ไว้ครับ กด Ctrl Shift แช่ไว้ครับ Ctrl Shift แช่ไว้แล้วกดลูกศรชี้ไปทางด้านซ้ายมือครับ ใครหน้าต่างเหมือนของผมบ้าง ยกมือครับ ใครไม่เหมือนยกมือครับ ใครไม่เหมือนยกมือครับ ไม่มีนะ ถ้าใครมีสังเกตตัวนี้ครับ ตัวเส้นสีดำที่เป็นข้อมูลจะต้องถูกเลือกข้อมูลทั้งหมดนะครับ ของใครหายไปไหม ไม่หายนะ ถ้าหายให้มาติ๊กปลดล็อกตัวนี้ครับ ข้อมูลของฉันมีส่วนหัวด้วยนะครับ ปลดล็อกออก เพื่อจะให้เส้นดำๆอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ จากนั้นนะครับก็มาเรียงลำดับครับ เรียงตามอะไรครับ คอลัมน์ บี เค ครับ จากมากไปหาน้อยนะครับ ใครทำไม่ได้ยกมือครับ ใครไม่เหมือนของผมยกมือนะ ครับ ปลดตัวนี้ออกครับ ใครไม่เหมือนของผมยกมือนะ เหมือนนะ จากนั้นตอบตกลงครับ อ้าวได้แล้ว พอเป็นถูกต้องไหมโตโยต้าขายได้เยอะสุดโอ้ใช่ นะครับแสดงว่าข้อมูลเราเนี่ย เริ่มถูกแล้วนะครับ อ่าแล้ว Honda อันดับสองก็คือ หกพัน อ่า Honda ถ้าที่เปิดมาก็ประมาณ หกพัน อ่าถูกต้องนะครับแล้วเรียงลำดับไปครับ จะเห็นว่าเอ๊ะทำไมนิสสันตอนแรกๆขายขายไม่ดีก็แสดงว่าช่วงหลังอาจจะขายดีนะครับ เพราะว่ารถยี่ห้อไออะไรนะนิสสันมาร์ชอาจจะออกมาแล้วราคาถูกขายดีนะครับช่วงหลังๆ เราก็จะเรียงตามนี้ครับ อ่าคราวนี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเวลาเราดู ว่ายอดขายส่วนใหญ่เราก็สนใจว่ายอดขายเยอะๆเนี่ยเท่าไหร่ครับเราจะนำข้อมูลทั้งหมดไปใส่ในตารางได้ไหม เวลาเอาข้อมูลทั้งหมดไปใส่ในตารางเราดูทั่วถึงไหมครับดูไม่ทั่วนะครับเราจะต้องสรุปไปครับอย่างเช่นสิบอันดับรถยนต์ที่ขายดี นะครับสิบอันดับรถยนต์ที่ขายดีดังนั้นเราต้องการแค่สิบอันดับนะครับของรถยนต์ที่ขายดีส่วนรถยี่ห้ออื่นเป็นไงครับ ขายได้น้อยคันเราก็ไม่ค่อยสนใจครับดังนั้นเราก็จะเลือกเอาเฉพาะรถที่ขายดีสิบอันดับนะครับ สิบอันดับมีอันไหนบ้างลองนับดูครับ มี โตโยต้า ใช่ไหมครับ Honda Nissan หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับ อ่า ทีนี้ เราก็ไม่เอา บี เอ็ม ดับเบิลยู ครับเพราะว่ามันเป็นสิบเอ็ดนะครับ อ่าให้นิสิตไปคลิกเลือกที่ เอ สิบเจ็ด นะครับที่เป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ อ่า นะครับ ให้กดนะครับ Shift กับ Control นะครับ Shift กับ Control ลูกศรชี้ไปทางด้านขวาครับ แล้วก็ชี้ไปด้านล่างครับ คราวนี้กด delete ไปครับ เพราะอะไรข้อมูลชุดนี้เราไม่ต้องการครับเราต้องการแค่สิบอันดับรถยนต์ที่ขายดีนะครับของประเทศไทยนะครับ เพราะในกระดาษ เอ สี่ เนี่ยเอาทุกตารางไปใส่เป็นไงครับมันก็โอ้โหเต็มนะครับเราเลือกเอาเฉพาะที่สำคัญนะครับ ทีนี้ลบข้อมูลที่ไม่ต้องการออกไปนะครับ ครับทีนี้กลับมาที่ เอ สิบเจ็ด ครับ เอ สิบเจ็ด นะครับ ทีนี้เลื่อนลูกศรขึ้นข้างบนครับ จะเห็นว่าพอตัดข้อมูล ที่ขายไม่ดีออกไปไงครับ มองง่ายไหม เริ่มง่ายขึ้นครับอยู่ในตารางเดียวนะครับแต่ถามว่า ข้อมูลอื่นๆ หายไปไหมหายไปนะครับดังนั้นเมื่อ เวลานำเสนอเราจะต้องนำเสนอสิบอันดับแรกพร้อมกับอื่นๆครับอื่นๆก็คือยี่ห้ออื่นครับ